ใหญ่นี่เวลาเรากินไปแล้ว มันจะไม่ได้ความหวานของตัวกะหล่ำนะครับ ซอยให้เป็นย่อยๆนะครับ ย่อยนักก็บดีนะครับ เอาย่อยมอกเหมือนกับที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวร้านร้านเพื่อให้กินผักสดนะครับ เอาอย่างไอเอาอย่างใดอย่างอั้นเลยนะครับ มาแล้วนะครับผม คนไปนะครับมอกคือผักมันสลบนะครับเพื่อนๆ แน่แล้วเราก็ใส่แครอทนะฮะแครอทขูดนะครับ ขูดกับที่ขูด ทำเส้นบักเกเตดนะครับทำเส้นบักเกเตดหรือว่าทำเส้นมะละกอที่เราเอาจะเอาตำส้มนั่นเองนะครับมืบนะครับ นี่แน่คนเข้าไปแบบนี้นะครับ โปรตีนโปรตีนโปรตีนต้องมานะฮะโปรตีนต้องมานะครับ ตอนนี้มีแต่ผักและก็เกลือแร่เท่านั้นนะครับ วิตามินและเกลือแร่เฮาบ่ต้องการขนาดนั้นนะฮะเฮาจะเป็นผู้ดีขนาดนั้นเฮาก็จะทำการนี่ซอยนะครับ เป็นทางยาวนะครับ กับตัวของไส้กรอกนะครับ ตัดขวางก่อนนะครับ แล้วก็ตัดตังยาวนะครับเฮาจะทำให้เป็นเส้นๆนะครับ เพื่อนๆอ่าตัดเป็นเส้นๆนะครับ นี่จะได้แบบเวลากินแล้วจะได้แบบเอ่อมี ความได้ขบได้เคี้ยวมันนะครับ จะเคี้ยวเป็นตินใหญ่ๆเลยก็จะ ยากไปนะครับเราก็เลยหั่นเป็นเส้นๆนะครับ ใส่เข้าไปในตัวของพิซซ่าของเรานะครับมาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดเลิฟให้กันด้วยนะจ๊ะนะ เป็นเส้นๆนะครับ จะมาเอาเส้นใหญ่นะครับ เคยทำเส้นใหญ่แล้ว มันบังคับทรงในการทอดยากนะครับเราเอาเป็นเส้นน้อยๆสั้นๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้ หน้าตาและสีสันก็ประหนึ่งความสวยงาม ประหนึ่งถึงเรื่องของการตกแต่งที่น่าทึ่งนะครับ มีสีส้ม สีเขียว สีขาวนะครับ แล้วก็มีจีนนะครับ อาจจะสะกิดให้เด็กๆเนี่ยฮักการกินอาหารเจ้าได้นะครับละอ่อนสมัยนี้บ่ค่อยนิยมกินอาหารเจ้ากันนะครับเพื่อนๆนิยมกินขนมไปโรงเรียนนะครับ มาแล้วเราก็คนต่อไปนะครับคนอย่างทั้งๆที่คุณตัดไส้กรอกอย่างมาแล้วเตือนนะครับอ่า ไอ้โจ๊กก็พยายามที่จะให้ไส้กรอกมันอยู่ทั่วถึงกันนะครับ ต่อไปเราก็ตัดต่อนะครับ ถ้าเราใส่ไปทีเดียวเลยเนี่ยนะครับ ไส้กรอกมันจะกองกันอยู่ที่เดียวนะครับเราก็เลยใช้วิธีการแบ่งใส่กับน้อยกับน้อยนะครับ เป็นเทคนิคของการทำเค้กนะครับ ใส่น้ำตาลไปกับน้อยกับน้อยในตัวไข่นะครับ จะได้อันทั่วถึงนะครับ เหมือนกันนะครับ การทำพิซซ่านี่ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะค่อยๆแบ่งใส่กู้สิ่งกู้อย่างนี่เป็นทีละอย่างทีละขั้นตอนนะครับ มันจะได้บักกองกันอกยกนะครับอ่า ขอบคุณครับมาเป็นยังครับประตูครับอ่ะประตูบอกว่าประตูลืมกดค่ะเดี๋ยวออกแล้วจะกดอีกทีนะคะอ่าขอบคุณจัดหนักเลยครับอ่าเดี๋ยวไอ้โจ๊กก็ขอตัดตัวของต้นหอมนะครับเพื่อเป็นท่อนยาวๆสักประมาณเกิ่งนิ้วนะครับ เกิ่งนิ้วเกิ่งนิ้วไข่นะครับเกิ่งนิ้วคนกับใจนะครับเกิ่งนิ้วของอ่าการวัดระดับนะครับวัดระดับอ่า ความยาวความสูงนะครับตัดไปเลยนะจ๊ะกับต้นหอมนะครับปึ๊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 บ นี่นะครับนี่แหละคือเสียงเสียงไก่ที่มาจากข้างบ้านนะครับ ใส่ต้นหอมเข้าไปแล้วนะครับเฮาก็จะกลนนะครับผมกลนตัวของแป้งพิซซ่านะครับอ่ะมันพิซซ่าอย่างใดพิซซ่าที่หนูเคยกินมันไม่ใช่แป้งอย่างที่เรารู้นะครับอันนี้เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับหรือว่าพิซซ่าเกาหลีนะครับซึ่งมีการทำแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับผมส่วนผสมของตัวพิซซ่าเกาหลีหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยแป้งสาลีนะครับผมแป้งสาลีน้ำ ไข่ไก่เกลือผักต่างๆให้ซอยเป็นชิ้นๆนะครับผักที่ใช้ในวันนี้มีกะหล่ำนะครับแครอทนะครับผมต้นหอมนะฮะใส่โปรตีนนะครับจากเนื้อสัตว์นะครับโดยวันนี้เลือกใช้เนื้อสัตว์ส่วนที่เป็นไส้กรอกนะครับเข้าไปผสมผสานกันให้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมนะครับผมน้ำแป้งนี้จะต้องมีความข้นนะครับประมาณตัวของน้ำสลัดที่เรารับประทานนะครับเพื่อนๆน้องๆหนูๆถ้าอันผสมได้น้ำแป้งลักษณะแบบนี้นะฮะแบบน้ำสลัดที่เรากินกันเนี่ยนะฮะกินกันตามอ่า ร้านร้านตลาดนะครับที่เพิ่นขายนะครับก็จะประมาณนั้นเองนะเพื่อนๆอ่านะครับ ข้นไป ก็ทำให้แป้งแข็งนะครับ เละไปแป้งก็จะบะสุกแล้วก็จะเละนะฮะอาหารจะบะน่ากินนะครับอ่าทีนี้ก็ถึงขั้นตอนแล้วนะฮะขั้นตอนอะไรนะฮะขั้นตอนการทอด